สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ในเกม seal M นะ เดี๋ยววันนี้มาดูระบบภายในเกมนะครับ ก็อันนี้จะเป็นหน้าเริ่มต้นนะครับ ก็คือหน้าก่อนเข้าเกมจะมีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะ ก็จะมีโซนให้เราแยกนะครับ เป็นของเซิร์ฟเกาหลีนะ ผมก็จะเลือกเป็นโซนที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ที่มันแนะนำ เดี๋ยวเราไปดูระบบภายในเกมนะ ก็ถ้าเราเข้ามาครั้งแรกนะครับ มันจะมีอ่ามันจะเป็นหน้าจอโล่งๆ แล้วมันจะไม่มีตัวละครเรายืนอยู่ตรงนี้นะ มันจะเป็นแบบด้านขวามืออะที่เป็นรูปดาวเห็นไหม มันจะให้เราสร้างตัวนะครับ เราก็ต้องกดไปในช่องนั้นนะ เพื่อที่จะสร้างตัวนะครับ ซึ่งทรงผมเนี่ย มันจะมี preset มาให้เราอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เหมือนเกมอื่นๆที่สามารถปรับแต่งได้หลากหลายอะไรแบบเนี้ย เนี่ยมันก็จะมีทรงผมให้เราเลือกนะครับ รูปแบบผมภายในเกมอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลือกตามใจชอบ แล้วก็ถ้ากดมาอีกแถบหนึ่งเนี่ยจะเป็นระบบคลาสเห็นไหมครับ เราจะเล่นคลาสไหนก็เลือกเอาเนาะ แล้วส่วนเรื่องของ detail class เนี่ย ข้อมูลผมไม่อยากมั่วนะ ก็คือให้เพื่อนๆลองไปหาดูแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาเล่นหลายๆตัวละครก็จะทำออกมาให้ดูนะครับ แต่คร่าวๆเลยก็คือจะมีสายสนับมือนะ สายปลอกแขนที่เป็นหมัดเนี่ย แล้วก็พระนะครับ Knight Wizard นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นดาบใหญ่ แล้วก็สายโจร สายโจรเขาจะเรียกว่าเป็นพวกสาย thief ตัวตลกอะไรแบบนี้ พวกโจ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยป่ะ ผมก็ไม่แน่ใจ ซึ่งมันเป็นสายมีดนั่นแหละเอาง่ายๆ ประมาณนี้เนาะ ระบบคลาส อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูระบบภายในเกมนะครับ คลิปนี้ตั้งใจว่าจะไม่ได้ให้มันยาวมากนะ ไม่เกินสิบนาทีอ่ะ ทีนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นหน้าเมนูบอกว่าตอนนี้เป็นช่วง Hot Time Event ช่วงคูณช่วงอะไรคูณเซิร์ฟอะไรพวกนี้ครับ ให้เราดูว่ามันมีคูณเซิร์ฟอะไรบ้าง ซึ่งเราก็สามารถกดออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พอเราเข้ามาในเกมนะครับ ช่วงแรกเนี่ย เขาจะให้เราทำ quest ซึ่งผมก็ยังทำมาได้ไม่ไกลหรอก เพราะว่าตั้งใจว่าจะมารีวิวก่อน แล้วก็มันจะมีระบบ เอช พี Level Profile ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ
ว่าไม่ทำไม
แล้วก็นี้ก็จะเป็นระบบ quest นะครับ
อะไรนะ
ด้านซ้ายมือเป็นระบบ quest แล้วก็จะมี
ไม่ใช่ของฉันของใครก็ไม่รู้ฉันถ่ายลงเฉยๆเออแต่เห็นหลายรอบมาก
แล้วก็พวก ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นระบบ combat นะครับ แล้วก็ระบบเมนู skill ต่างๆนะ ก็เดี๋ยวมาให้ดูระบบ combat กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรื่องเมนูเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มนะครับ ขั้นแรกก็คือกดตาม quest ไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรนะ เออ ลืมบอกไปว่า ไอ้ตรงระบบ quest เนี่ยนะครับ มันจะมีด้านข้างเห็นไหม จะมีระบบปาร์ตี้ แล้วก็ระบบ อ่า เขาเรียกว่าหาเป้าหมายในการโจมตีเห็นไหมครับ เวลาเรา อ่า กด quest อยู่เนี่ย บางทีมันอาจจะไปโจมตีอัตโนมัตินะ ให้เราดูตรง auto ด้วยครับว่ามัน auto อยู่ไหมนะ ด้านขวามือเห็นไหม อ่า ถ้ามัน auto เนี่ยมันจะวิ่งไปแบบนี้ครับ เวลาเราบังคับกลับมาเนี่ย ปล่อยพอเราปล่อยมันก็จะวิ่งไปต่อยนะ ก็ให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับ มีระบบล็อกเป้า มีระบบให้ดู monster นะครับ รอบๆ อ่ะ อันนี้คือมันจะให้เราตีมอนนะครับ ใน quest นี่ตีไอตัวเนี้ยนะครับ เวลาโจมตีเนี่ยก็จะมีระบบ combat ขึ้นมาแบบปกตินะครับ เห็นไหม มีแสดงค่าความเสียหายอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่าเรามองไม่ถนัดนะครับ เราสามารถปรับ คาเมล่าให้มันไกลๆออกมาหน่อยก็ได้ เพื่อวิสัยทัศน์การมองที่ดี อ่า ถ้าเกิดว่าติด critical เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันจะเป็นเครื่องหมายตกใจขึ้น มันให้เราเก็บของหรือเปล่า ช่วงแรกมาเนี่ย ตัวเกมมันจะให้อุปกรณ์ของเราคือสนับมือนะครับ อืม เราก็สามารถกดสวมใส่ได้ปกติ ถ้ามันไกลเกินไปก็ซูมเข้ามาก็ได้ เวลแบบว่าปกตินะครับ เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่าได้ feel ของการแบบว่า ตีใครตีมัน เออ แบบไม่ได้แบบว่าไปตาม ไม่ได้ไปตามคำแนะนำหรือตามจุดอะไรอย่างเงี้ย feel มันจะเป็นแนว openworld เอ็ม เอ็ม โอ ที่ไม่ได้เหมือน ไม่ได้เหมือนเกม Ragnarok นะครับ ที่มันจะมีป้ายมี quest อะไรให้ทำแต่ละวัน อะไรแบบเนี้ย ก็คือเราต้องดูต้อง control เองอยู่บ้างนะ เกมนี้ ความสนุกคนละแบบนะ ก็ลองลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับ อ่า หน้าเมื่อกี้นะครับ สังเกตมันจะมีของรางวัลเนาะ แล้วก็ item ที่ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสำรวจในหน้าจอเมนู ยู ไอ สักนิดหนึ่ง อันนี้ก็คือจะเป็นระบบ Valor Park นะครับ ใครที่เล่นเกม อาร์ โอ วี น่าจะคุ้นเคยกับระบบนี้ดีนะครับ แล้วก็พอเรากดตรงนี้คือมันจะได้ตามเลเวลนะ อ่า อันด้านบนเนี่ยคือจะเป็น Valor Park แบบปกตินะครับ ด้านล่างคือจะเป็นแบบเติมแบบ Supreme อะไรเงี้ย Valor Park เลเวล ของรางวัลก็จะได้มากตามลำดับนะครับ อ่า แล้วก็ระบบต่อไปเป็นระบบสุ่ม อันนี้ก็ต้องสุ่มเป็นสัตว์เลี้ยงออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสุ่มแฟชั่นนะครับ เดี๋ยวลองสุ่มแฟชั่นให้ดูแล้วกัน อาจจะดวงดี อ่ะ สุ่มมาแล้วนะครับ อ่า เป็นชุดหมีนะ อันนี้ ในหน้าจอนี้กดข้ามได้นะครับ อ้าว ปุ่มกดข้ามไม่มี อ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูไปก่อนเรื่อยๆอ่า ถ้าเราจะให้มันกดข้ามเราต้องติ๊กด้านล่างด้วยนะ เนี่ยครับ ข้ามแอนิเมชันตรงนี้ เห็นไหมตรงที่ผมทัดอยู่อ่ะ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูชุดแฟร์ครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า ในระบบชุดแฟร์เนี่ย มันจะมีบอกค่า status ด้วยนะ ว่าเราสวมใส่อะไรไปแล้วบ้างอะไรแบบนี้เอาชุดแฟร์หายไปไหน ยังล็อกอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะยังไม่ปลดล็อกนะครับ น่าจะยังล็อกอยู่ อันนี้จะเป็นอาวุธชุด ช่องที่สามนี่มันล็อกไว้ไม่รู้คืออะไรนะ อันนี้ไม่มี อันนี้เป็นของอื่นๆนะครับ ของใช้แฟชั่นต้องกดรับก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ ไม่ นี่เป็นระบบยานะครับ เกมนี้เนี่ยก็คือจะมีระบบ status ด้วยนะครับ กดมาในหน้านี้พอดีนะ status เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ค่าความแข็งแกร่ง สติปัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไหวพริบ ค่าฟื้นฟู ค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้าง แล้วก็มันจะมีระบบโปรไฟล์ด้วยนะ ของในเซิร์ฟไทยเห็นว่ามันมีเขียนแบบนั้นนะ สมุดกระดาษตรงนี้นะครับ เวลาเรากด ปัดไปปัดมาเนี่ย มันไม่สามารถพลิกได้นะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นแบบรูปสมุดแบบนี้แล้วมันสามารถพลิกหน้ากระดาษได้ อ่า มีระบบ shop นะครับ ใน shop นี้ก็จะมี item มากมายเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าเติมนะครับ เหมือนในเกมนี้จะมีเรื่องของระบบแต้ม win rate ด้วยนะ เวลาเติมมันจะมีแต้มพิเศษให้ให้เราไปแลกของ อ๋อ นี่ไงกาชาทุกคน เจอแล้ว ผมนึกว่ามันอยู่ในช่องกระเป๋านะครับ จริงๆมันแยกออกมาอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ชุดที่ใส่เป็นชุดหมีนะเห็นไหมครับ น่ารักเชียว เอาทำไมไม่แสดงผล เออ ชุดไม่แสดงผลเฉยเลย น่าจะขึ้นว่าสวมใส่แล้ว อ๋อ คือมันจะมีให้เลือกครับว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ นี่ไง ผมไม่แน่ใจว่ามันมีสลับกันหรือเปล่านะ คือในเกมนี้นะครับ ระบบพวกแฟชั่นเนี่ยนะครับ มันจะมี ให้เราดูด้วยนะครับว่าแบบ เป็นแฟชั่นหนึ่งแฟชั่นสองเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองใส่สองชุดดูซิว่ามันจะแสดงผลไหม อืม ไม่แสดงผล แสดงว่ามันต้องมีการปิดหรือเปิดตั้งค่าอะไรตรงไหนแน่นอนนะ เดี๋ยวอันนี้ผมรู้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปก่อน